สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามและเลือกซื้อรถจากช่องทางของเรานะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง วันนี้รถมือเดียวป้ายแดงขอนำเสนอ สุดยอดของ Ford Fiesta 1.5 ตัวใหม่แล้วนะครับ EcoBoost Sport ปี 2015 ไมล์หลักหมื่นเพื่อนๆ สีบรอนซ์สวยจัดล้อแม็กเดิมๆ หน้ากระจังหน้าใหม่ Minor Change แล้วนะครับ โอ้โห ทุกปัญหาหายไปหมดแล้วครับ เพราะตัวนี้เป็นตัว Minor Change สวยจัดมากๆครับ ระบบออโต้ครบครันนะฮะ โอ้โหครับ คันนี้มาแล้ว อยากจะบอกราคาเงินสดครับเพื่อนๆ 169,000 บาท ไม่บวก VAT ไม่มีค่าโอน ราคานี้เน้นๆ มารับไปเลย โอ้โห รถจอดอยู่รามอินทราเพื่อนๆ ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่นะฮะ ใครสนใจตัว Eco Boost ตัวประหยัดน้ำมัน คันนี้มาเลยครับผม มาเลยครับ ตัวนี้ Minor Change แล้วนะฮะ ก่อนที่จะเป็นตัว 1.0 นะครับ ก็เอาไปเลยครับ มือเดียวป้ายแดงครับ 0885845375 ครับด่วนๆครับ